คลิปนี้ผมจะมากล่าวเปรียบเทียบอุปมาอุปไมยว่าชิ้นพระสมเด็จวัดระฆังที่เป็นของหลวงปู่ นั้นคือพระธรรม แต่หากชิ้นพระไหนที่ไม่ใช่ของหลวงปู่ นั่นคืออวิชชา ซึ่งการที่เราจะศึกษาพระธรรมได้ จนแจ้ง เราก็คงต้องใช้เวลาศึกษานาน ซึ่งผมคนหนึ่งที่ เคยมีชิ้นพระสมเด็จวัดระฆังมามากมาย และ เปรียบเทียบกับในสื่อต่างๆซึ่ง ก็เป็นชิ้นพระที่ผมเคยมีลักษณะแบบนั้น มาแล้วทั้งสิ้น ดังนั้น ผม จะ บอก ประวัติย่อๆว่า ตั้งแต่ปีสองเก้าจนถึงปลายปีหกห้า ผมได้ สะสม และรู้ว่า ไม่ใช่สมเด็จของหลวงปู่เลยสักชิ้นเดียว ผมจึงได้ บริจาคหรือให้ คนอื่นไปหมด พอมาปลายปีหกหก ผมได้พระชิ้นนี้จาก อาจารย์ สมพงษ์วินิต ผมจึงได้ รู้ทันทีเลยว่า พระธรรมนั้นเป็นอย่างไร ก็เปรียบเหมือนเราแจ้งในพระธรรม และที่เคยมีอวิชชาอยู่ติดตัวไว้ ก็ บัดนี้เราก็ได้รู้ ว่า พระธรรม หรือวิชชานั้น เป็นอย่างไร ดังนั้น การที่สื่อต่างๆไม่ว่าจะ บุคคลที่มีชื่อเสียง หรือคณาจารย์ผู้ทรงคุณอะไรทั้งหลายที่ ออกสื่อบรรยาย เรื่องพระสมเด็จไปคนละทิศละทาง ที่ ส่วนใหญ่ก็ ทั้งหมดใช้ความรู้สึก ซึ่งมันไม่ใช่ความรู้ที่เป็นพระธรรมเลย แม้แต่น้อย ด้วยเหตุตัวอย่างที่ผมเคยมีชิ้นพระดังกล่าวมาแล้วทั้งสิ้น โอ้